ช่างจัดการแกะดูภายในคอมค่ะ สภาพโอริงด้านในก็คือขาดยุ่ยออกมาแบบนี้ ลูกยางโอริงที่ยุ่ยแบบนี้เปื่อยแบบนี้สามารถหลุดเข้าไปที่ตัวแผงแอร์หรือว่าไดเออร์ได้ค่ะ ตัวนี้ไม่มีตะแกรงมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกยางโอริงตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์รถ Isuzu D-Max ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนลูกยางโอริงเสื้อคอมให้ใหม่ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ
คอมแอร์ของรถ Isuzu D-Max หลังจากล้างทำความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่ว จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำมันคอมเก่าที่เราคว่ำถ่ายออกมานะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่ก็จะใสแบบนี้ค่ะ